โอ้ ร้อนมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ ก็จริงๆวันนี้แวะมาวิ่งที่งานวิ่งที่มีชื่อว่า อรัญไนท์รันนะครับ แต่ไหนๆก็มาอรัญญประเทศแล้วผมว่าอีกหนึ่งสถานีเนี่ยมันก็จะสุดทางของประเทศไทยแล้วนะ ก็คือสถานีนี้ครับ นี่ข้างหลังเลย ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะ นี่มาดูตรงนี้ นี่ก็จะเป็นอีกป้ายหนึ่ง อันนี้พี่พนักงานบอกว่าสามารถ เดินไปตรงนี้ได้ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้จะเป็น ขอลงนะปุ๊บ เออ เดินได้นะ ไม่โดนสอยนะ <laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้ยังอยู่ในเขตบ้านเราอยู่ นี่ แล้วก็ตรงนู้นเป็นตมนะ อ่ะร้อนมากนะ พี่พนักงานบอกว่าที่อรัญร้อนทุกวันนะครับ ก็เลย เดินเล่น แป๊บเดียวพอ นะ ก็ประมาณนี้นะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะ แล้วก็อันนี้คือรถไฟที่เราจะเดินทางนะครับ ออกจากด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะ เดี๋ยวเราจะไปอรัญกันอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นะ ให้ดู นะ ให้รู้ว่า มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปอรัญญประเทศนะครับ ห้ากิโล แต่ถ้าเราเดินทางไปทางซ้ายนะ นี่ตรงนี้ปอยเปตนะ แต่เราไม่ได้ไปนะ <laughs> จริงๆเราสามารถที่จะไปได้นะ ก็คือ ผมมีพาสปอร์ตนะ ก็เพียงแค่ว่าแวะไปนี่เลย แวะไปฝั่งนี้ นะมันจะมีตมอยู่ตรงนี้ นะ แต่เพียงแค่ว่าวันนี้รถไฟค่อนข้างที่จะมา late นิดนึง ก็เลยทำให้ไม่สามารถ ไม่ใช่ไม่สามารถ ไม่มีเวลาพอดีกว่า ผมอยากทำคอนเทนต์แบบว่าข้ามไปฝั่งกัมพูชาใช่ไหม ไปกินข้าวแล้วกลับมา เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วไปลาวมาแล้วไง ครั้งนี้ก็อยากจะไปกัมพูชา เนี่ยตรง หลังคาสีแดงๆตรงนี้ก็คือเดินเข้าไปนู่นแล้วเห็นฝั่งนู้นไหม ฝั่งนู้นที่มีเป็นเหมือนพระปรางอะตรงนั้นอะก็คือเป็นตมอะนะ แต่เนื่องจากว่าเรากลัวจะเสียเวลาในตอนข้ามแดนตรงนี้แหละ ก็เลยแบบว่าเราเปลี่ยนดีกว่า วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่ ตลาดโรงเกลือ เดี๋ยวเราไปส่อง รองเท้าวิ่งกันว่า จะมีรองเท้าวิ่ง บ้างหรือเปล่า เราเห็นเพียงแค่พวก sneaker แฟชั่นต่างๆนะ วันนี้เราก็จะไปส่องกันว่าจะมีร้านขายรองเท้าวิ่ง แต่ไม่รู้ว่าราคามันจะเท่าไหร่ไง เออเดี๋ยวเราลองไปดูราคาดู ว่าจะเป็นยังไง แต่เนี้ย เราจะต้องเดินไปทางไหน <laughs> เพราะครั้งนี้ผมมาครั้งแรกนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเออไอตรงจุดของรองเท้าวิ่งมันอยู่ตรงไหน นะผมว่าเราเริ่มไปจากตรงนั้นดีกว่าไหมเริ่มจากตรงนู้นเลย เอาตรงนี้มันเป็นบริการรถตู้พัทยาชลบุรีตลาดโรงเกลือ เดี๋ยวเรามีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ในการที่จะสำรวจสอดส่อง ในตลาดโรงเกลือว่า จะมีรองเท้าวิ่ง ให้เราได้เห็นบ้างหรือเปล่านะ เฮ้ยเหมือนตรงนี้มันมีฝั่งรองเท้าด้วยนี่ตอนนี้เราเดินออกมาตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เป็นประตูนะนี่คือวันเสาร์วันหยุดที่ผมคิดว่า คนน่าจะเยอะนะ แต่กลับเป็นว่าทำไมมันเงียบๆอ่ะ ตลาดโรงเกลือเงียบขนาดนี้เลยเหรอ เห็นเมื่อก่อนมันค่อนข้างที่จะคึกคักนะ เฮ้ยเราไปดูตรงนี้ดีไหม นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มีรองเท้าบ้างหรือเปล่า นะที่เป็น รองเท้าวิ่ง เออมีไหม มีสตั๊ด รองเท้าแตะ แค่ตรงนี้มีสตั๊ด ไม่ได้มีรองเท้าวิ่งนะแล้วก็มีพวก sneaker โอ้แต่รองเท้าเขาเยอะอะ เฮ้ยมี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  เป็นอะไรอะ เออ ประมาณนี้ สีนี้เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเดินมาดูข้างในนะ มี Hoka ด้วย Hoka เฮ้ย Cielo เอ็กซ์ วัน Cielo เอ็กซ์ วัน ใช่เปล่าใช่หรือเปล่าเพื่อนๆ <laughs> Nike นี่ดู swoosh เอา เป็นไงพอใช้ได้ไหม แล้วก็ตรงนั้นเป็น Adidas ซึ่งดูทรงแล้ว Adidas อืม โฟมเม็ดขนาดนี้ ใช่ไหมโอ้ Adidas เยอะมาก พี่อิดนี่เป๊ะไหมเพื่อน <laughs> เป๊ะไหม อือหือ นี่กองของ NewBalance นะ NewBalance ข้างในมันเป็นคำว่านี้เหรอ ซูเปอร์อะไรเนี่ย ไม่เคยใช้อ่ะเลยไม่รู้อ่ะ ว่ารายละเอียดข้างในเป็นยังไง อ่ะสรุปว่ามีรองเท้าวิ่ง อ่ะแต่ส่วนใหญ่ตรงนี้นี่จะเป็นพวก sneaker นะ sneaker เราไม่ถนัดเนาะ เราจะถนัดแต่ รองเท้าวิ่งซึ่ง เฮ้ยมีอันนี้ด้วยนูซาไตร โหไซส์ใหญ่อะ โอ้ย ไซส์ใหญ่ นูซาไตร นี่มีนูซาไตร โห นี่นี่นี่ On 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 มาดู On มีไซส์ไหมนี่ไซส์ไม่มีออกกราว นี่ black เลย super black สภาพยังดีอยู่ เฮ้ย นี่น่ารัก ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็น trail เหรอ ใครรู้มั่ง Fresh Foam นี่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  Nike นี่ดูออกเลยว่าไม่ใช่นะ ฝั่งรองเท้างั้นเลย อุ้ย Asics Asics อย่างเยอะ มี Saucony ด้วยนะ Saucony อันนี้ตัวอะไรเอ่ย Triumph Triumph หุยของแท้ว่ะ <laughs> Triumph ของแท้ว่ะ มันก็มีวางกองรวมกันอะพอวางกองรวมกันแล้วก็สงสัยไง อันนี้มัน Triumph เท่าไหร่เอ่ย Triumph เท่าไหร่ เนี่ยเอารุ่นรุ่นล่าสุดเลย บีบโฟมแบบนี้ใช่เลย แท้ไหมไม่รู้ <laughs> เริ่มไม่มั่นใจแล้ว มาวางในกล่องนี้ ในนี้อ่ะ อันนี้เป็นอะไร นี่เห็นไหม สีอย่างสวย Triumph Triumph เท่าไหร่ไม่รู้ นะช่วงหลังไม่ค่อยได้รีวิวรองเท้าเลยไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ ไปไปดูข้างในนิดนึง ข้างในเป็น Asics Asics ใช่ไหม FlyteFoam Blast ใช่หรือเปล่า บีบโฟม อืม Asics ก็ไม่ได้ใส่บ่อยด้วย ช่วงหลังไม่ได้ใส่เลยตั้งแต่ Nova Blast สองแล้วไม่ก็ไม่ได้จับอีกเลยอะเลยไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างอ่ะ Magic Speed นะ เรียงกันแบบว่า เยอะแยะเลย เฮ้ยทำไมที่นี่ไม่ฮิตเหรอ Magic Speed เนี่ย อ่ะ ฝั่งนี้มี Nova Blast อ๋อ Nova Blast ใช่ไหมฮะ Nova Blast Nova Blast ลายนี้ใช่ไหมฮะ นี่ FlyteFoam Blast ด้วยนะ ใช่ไหม มี Salomon ด้วย ลองนี่ Salomon Salomon ทำไม Salomon มันหนักจัง นะฮะ อ่า นี่ Salomon ทั้งนั้นเลย ข้างในมี Nike แล้วก็มี Hoka Hoka อยู่ฝั่งนู้น นะ Hoka ไอ้นั้นเป็นอะไรเนี่ย Bondi X นะแล้วก็กองนั้นเป็น Asics Magic Speed ซึ่ง Magic Speed ขายไม่ค่อยออก <laughs> รู้สึกล้นตลาดโรงเกลือ Nova Blast Nova Blast นะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มีสีนี้ด้วย สีนี้ อือหือ นะฮะ คำถามของผมคือ ใช่ไหม ถ้าดูอันใหม่อะยังไม่เท่าไหร่ อ่ะดู On On Cloud นี่ On Cloud On Cloud On Cloud มันจะเป็นแบบนี้ เอาสีแบบ สีแบบนี้เป็นไง อืม ดูแล้วเครียดเลยเนี่ย สีขาว สีขาวสวยเลยนะ แต่ดู ดู ดู ดูงาน ดูงาน <laughs> เนี่ยสีขาวสวยอ่ะ ขอโทษนะ อ่ะ ดูสีขาวใหม่ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ Golden Gate Plaza ก็คือตรงประตูทางเข้านะฮะ เดี๋ยวมาเดินฝั่งนี้บ้างดีกว่า ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าบางที ผมเข้ามาถ่ายแบบเนี้ย ผมก็เกรงใจพ่อค้าแม่ค้านะ คือเราก็รู้แหละว่า มัน มันไม่ใช่ของแท้ แต่แบบว่าเราก็อยากจะดูไงว่า เออ ในที่นี่มันมี รุ่นไหนน่าสนใจบ้างอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรองเท้า คือรวมหมดอะ ซึ่งอย่างตรงเนี้ย อย่างตรงนี้ก็จะเป็น รองเท้าทั่วไปที่เป็นแบบพวก sneaker พวกอะไรแบบนี้นะ แต่รองเท้าวิ่งเมื่อกี้มันจะอยู่ เราไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะ ตรงเนี้ยมีให้เลือกเยอะ เนี่ยผมก็จะถ่ายประมาณนี้ เพราะว่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่า ก็เลยถ่ายแบบนี้ดีกว่า บางทีเขาอยากจะให้ซื้ออ่ะ เอาง่ายๆ คู่ละสี่ร้อยอ่ะ มันไม่ได้แพงเลยนะ เอาจริงๆ แต่ คำถามคือ เราจะได้อันที่เราถูกใจหรือเปล่า ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้มีรองเท้าวิ่งไหม ไม่ค่อยมีอ่ะ แต่เราข้ามฝั่งไปฝั่งนี้ อันนี้คือเราเดินเลียบตรงประตูตรงนั้นมานะ โอ้ยร้อนมากอะวันเนี้ย ร้อนจนไม่รู้จะ ยังไงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราข้ามมาฝั่งนี้ หุ้ย ตรงนั้นไฟไหม้อ่ะ โห อุ้ย ไฟไหม้เลยเหรอเนี่ย กี่คูหาเนี่ย โดนตรงเนี้ยโดนไปรอบหมดเลย นี่คือแหล่งรองเท้าเลยเนี่ย ดูรองเท้าอยู่ข้างในอ่ะ ไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู โห ไม่น่าเชื่อ เนี่ยดูดิ โห รองเท้าทั้งนั้นเลยอ่ะ ไฟไหม้ เรียบร้อยฮะ ดูฮะ เรียบร้อย โอ้โห ดู พวกโฟม พวกยางนะ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี โอ้โห ดูตรงนี้สิ ไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย เสียดาย โอ้โห รองเท้า รองเท้าที่วางกองอยู่ตรงนี้ เรียบหมดเลย เรียบร้อย โหกลิ่น กลิ่นยางกลิ่นเขม่าอะไรพวกเนี้ย ฉุนมาก นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่า อ่ะโอเคตรงนี้มี ห้องน้ำให้บริการด้วยนะแต่ประตูหยอดเหรียญด้วย อ่ะก็โอเคถ้าเราอยากจะมาแบบ มา เดินเที่ยวนะมาจับจ่ายมาช้อปปิ้งที่ตลาดโรงเกลือเนี่ย มีห้องน้ำมีอะไรพร้อมมีตรงนี้มี Amazon ด้วย เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปไหนต่อ อันนี้เป็นพวก sneaker เอ๊ะตอนแรกเราเดินมาจากฝั่งไหนวะ เข้าไปดูฝั่งนู้นไหม มาดูฝั่งนี้กัน แต่เมื่อกี้แหล่งเมื่อกี้เยอะ ตรงนี้เป็นไงมั่ง ไม่มีอะไร หาฝั่งนี้ อันนี้เป็น sneaker ซะส่วนใหญ่ ตรงนี้เหมือนไม่ค่อยมีเลยตรงนี้ก็จะเป็นแบบ รวมทั่วๆไปอะ เหมือนมีอยู่ข้างในเหมือนมีแบบเป็นกระจุกกระจุกอยู่ อ้าวตรงนู้นมีรองเท้า เดี๋ยวเราค่อยแวะมาดูดีกว่า ตรงนี้เป็นเสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็ก อ๋อฝั่งนี้จะเป็นล็อกของรองเท้า แต่ว่ามีน่าจะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็ตรงอื่นก็จะเป็น เนี่ยตรงนี้ก็จะมาเป็นพวกเสื้อผ้าทั่วไปแล้ว อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มจากตรงไหนดีเดี๋ยวไปวน วนอ้อมตรงนี้แล้วมาใหม่ดีกว่า ถ้าเราเข้าตรงนี้เนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า รองเท้าอะรองเท้า แต่ไม่รู้ว่าจะมีรองเท้าวิ่งหรือเปล่านะเพราะว่าพอเราเดินมาฝั่งนี้เหมือนมีแต่พวก sneaker ซะเยอะนะผมจะบอกเพื่อนๆว่าบางทีผมอาจจะถ่ายแบบว่า ไม่ได้ลงลึกเจาะลึกอะไรมากมายเพราะว่าบางทีเกรงใจเขา <laughs> ก็เลยแบบจะดูเหมือนเลิ่กลั่กสักนิดหนึ่ง นี่ Hoka อันนี้แบบใช้งานแล้วนะ อ่า ตัวนี้พอไว้วางใจได้ไหม อืมอ่ะดูอย่างตัวนี้ อ่ะ One by Seven ใช่ไหมเพื่อนๆอันนี้น่าจะใช่แหละว่าใช้งานแล้ว <laughs> อันไหนใช้งานแล้วนี่น่าจะใช่เนี่ยอันไหนที่ยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะของแท้ <laughs> โอ้ดูพื้นเนี่ย ดูพื้นผ่านการใช้งานอย่างโชกโชน นะ อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้อันนี้มือสองของแท้ เดาว่าของแท้เพราะว่าถ้าไม่ใช่ของแท้ คงไม่ได้ผ่านการใช้งาน นะ อ่ะไปเรื่อยๆเอ๊ะตรงนี้ยังไงเนี่ยเงียบๆอ๋อเขาเอา อ่าผ้าใบมากันละ น่าจะมีแดดช่วงบ่ายๆ เข้ามาฝั่งนี้ อันนี้มีแต่ sneaker sneaker อืมฝั่งนู้นฝั่งนู้น อันนี้มี FuelCell แบบนี้ มีอะไรมั่ง ประมาณนี้ อ่าตอนนี้ออกมาก่อน นะ เข้าไปแล้วไม่ซื้อนี่ยังไงอยู่เลย เอามาล็อกนี้บ้าง รองเท้าวิ่ง ไม่มี ฝั่งนี้ โปรสามของแท้นะแต่พื้น ไปเยอะแล้ว ก็ต้องไปซ่อมเอา นะถ้าใครอยากได้เนาะ อยากได้สภาพดีๆอ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าเป็นรองเท้ามือสองอ่ะ แล้วเป็นของแท้นะผมว่าเมื่อกี้ของแท้ชัวร์ คือเขาใช้งานไปแล้วไง เรามาดูฝั่งนี้กันดีกว่า จะมีไหม ฝั่งนี้มีพวกรองเท้า ฟุตซอล เหมือนเขาก็จะแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่แล้วนะ อันนี้เป็นฟุตซอล นะ อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น sneaker ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นถ้าเป็นรองเท้าวิ่งรองเท้าวิ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เราเดินมาฝั่งแรกนะฝั่งตรงนี้จะเป็น sneaker ซะมากกว่า ฝั่งนู้นน่ะ โอเคเอาให้น้องเขาเล่นสเก็ตกัน อ่ะอย่างนี้ ยังไง มีรองเท้า ซินวาร่า ซินวาร่า นี่ โอ้ไซส์เล็กอ่ะ ชินวาร่าสิบสอง สภาพผ่านการใช้งานแล้ว แต่ไซส์เล็กครับ จริงๆผมก็มีแล้วคู่เมื่อกี้ แต่เมื่อกี้ของแท้เลย นะก็เอาง่ายๆก็คือ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้โอ้โหนี่นี่นี่ อันนี้เป็นอะไร Bondi Seven นะตอนนี้ Bondi Nine ไปแล้วนะอันนี้ Hoka งั้นเลย นะมี Saucony ที่เป็นแนว sneak ด้วยนะ ย้อนไปใหม่ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นล็อก น่าจะเป็นล็อกสุดท้ายแล้วมั้ง นะก็คือเป็นอยู่อยู่ในแถบ ละแวกเดียวกัน ของแท้เปล่านั่นน่ะ <laughs> เนี่ยนี่เป็นรองเท้า Hoka เห็นไหม นี่รุ่นไหนเนี่ย แต่นี่เป็นห้องแอร์อย่างดีเลยอ่ะ โอ้โหนี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีไหม อีโวฝั่งนี้มี เฮ้ยฝั่งนี้ดูค่อนข้างที่จะโอเค ฝั่งนี้คือมีห้องแอร์เลยนะ เนี่ยเนี่ยดูข้างในนู่นเห็นไหม Zero X อ่ะดูไปเรื่อยๆโอ้โหตรงนี้ พอเขามาอยู่ในห้องแอร์ของมันดูดีขึ้นเลย นะอ่าตรงนี้เป็นสตั๊ดละ มีพวกสตั๊ดมีพวกอะไรด้วยนะนะผมให้ดูแบบ ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาแล้วอ่ะดูรองเท้าอย่างอื่นด้วย นะเมื่อกี้ก็มี พวก sneaker นะฝั่งนู้นจะเป็น sneaker ซะส่วนใหญ่แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะฮะ นี่เห็นไหมเขาจัดร้านสวยนะ พอจัดแบบนี้ผมว่าตรงนี้ตรงโซนนี้น่าเดินเฉยเลย เออเนี่ยเห็นไหม นู่นนู่นนู่นมีข้างใน นะ โอ้โหทำอย่างดีอ่ะ แต่ผมคิดว่าผมผมไม่อยากเข้าไปถ่าย นะ นี่นี่ Alphafly Alphafly ยังอยู่เลย เห็นไหม นี่นี่ Alphafly Alphafly อยู่ฝั่งนู้น พอเขาใส่ ใส่ตู้กระจกแล้วดูดีเลยอ่ะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้าง อืม ตรงนี้จะเป็น sneaker นะ อ่า sneaker ซะส่วนใหญ่ อ่าพอมีบ้างรองเท้าวิ่งพอมีบ้าง เอาง่ายๆว่าโซนเนี่ยที่เราเดินมาเนี่ย ที่มันเป็นห้องแอร์ ส่วนใหญ่เขาจะโชว์สินค้า มี shelf วางอย่างดีเลย นะจะแตกต่างกับอีกโซนหนึ่งอีกโซนหนึ่งก็เหมือนกับว่าเอามาผูกๆรวมกันเหมือนกับว่า เน้นเหมามากกว่า นะ เนี่ยผมเดินเดินอ้อมผมชอบโซนนี้ที่สุดละ รู้สึกว่าตรงนี้เดินแล้วค่อนข้างที่จะโอเคเนี่ยโซนข้างหน้าเนี่ย เนี่ยโซนเนี้ย โซนนี้ค่อนข้างโอเคเลย คือเห็นไหมเป็นห้องแอร์ทั้งนั้นเลย แล้วมันน่าเดินแล้วเขาวางสินค้าได้ แบบน่าจับน่าลองอ่ะ เฮ้ยมุมนี้โอเคนะมุมนี้โอเค ทีหลังแวะมานี่เรามาแวะมาตรงมุมนี้ดีกว่า เนี่ยเดินค่อนข้างที่จะ สบายเลย อ่ะเดี๋ยวแวะมามุมนี้หน่อยมุมนี้ก็จะอยู่ข้างๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนรองเท้าสตั๊ดอ่านี้ก็จะเน้นรองเท้าเด็ก มีรองเท้าวิ่งหรือเปล่ารวมๆกันอ่าตรงนี้มีรองเท้าวิ่ง นะ ร้านนี้ก็ยังมี อันนี้แบบชัดเจนนะ โอเค ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินออกไปแล้วเพราะว่า อากาศร้อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง เดินกลับไปขึ้นรถไฟเหมือนเดิมนะ ก็พามาให้เพื่อนๆได้ รับชมกันว่าที่นี่ตลาดโรงเกลือก็มีของหลายๆสิ่ง ที่วางขายทุกๆอย่างเลยนะ สากกระเบือแต่ไม่มีเรือรบให้ <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนรองเท้าก็มีรองเท้าหลายประเภทนะ โดยเฉพาะรองเท้าวิ่ง รองเท้าวิ่งสังเกตง่ายนิดเดียวก็คือ เอ่อ รองเท้าจะต้องผ่านการใช้งานนะ ก็คือพื้นไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย นั่นคือของแท้นะ มือสอง แต่ถ้ามือหนึ่งที่แบบดูใหม่เอี่ยม เราก็จะเห็นว่างานมันไม่ได้เนียบเนาะ ตรงนี้เราเดินเข้ามายัง เดินเข้าอีกรอบไหม นี่นี่โอ้โห แบบว่าบลัคทั้งนั้นเลย มี Zero X มีมีฝั่งนี้ก็คือฝั่งแรกที่เราเดินออกเข้ามานะตอนแรกเลยนะอ่ะโอเค ตอนนี้ร้อนมาก <laughs> ไม่ได้ทาครีมกันแดดด้วย เรียบร้อยครับวันนี้โดนเผานะ เผาไปหมดเลยแล้วก็เราได้เห็นแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปรองเท้าสังเกตง่ายๆ ของแท้มือสองจะผ่านการใช้งานแล้ว ส่วนมือหนึ่งงานก็จะไม่เนี้ยบ แล้วเราเดาได้ว่าไม่ใช่ของแท้ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ คือพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เอามาขายอะใช่ไหม ส่วนเราก็ใช้วิจารณญาณเอาเองนะครับว่า เออ ถ้าเราอยากได้ของแท้มันก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากจะได้แบบรองเท้าที่ประหยัดประหยัดหน่อย คือเราอาจจะมีทุนทรัพย์น้อย แต่มันจำเป็นที่เราอยากจะใช้งานอะนะ อันนี้แล้วแต่ครับ เป็นวิจารณญาณของเพื่อนๆนะ ผมก็จะไม่ก้าวก่ายหรอก จะไม่ได้บอกว่า เฮ้ย คุณจะต้องใส่ของแท้ คือถ้าใส่ของแท้มันก็ดีอะครับ ถ้าเราไม่มีทุนทรัพย์อะ <laughs> เราอยากได้ประทังไว้ก่อนอะไรแบบนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็โอเค อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับไปทางสถานีรถไฟแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟไม่ทัน ถ้าไม่รู้จะต้องทะลุตรงไหนเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการที่มาส่องรองเท้าที่ตลาดโรงเกลือนะครับ ว่ามีรองเท้าวิ่งหรือเปล่า แน่นอนครับ มีแน่นอนนะ ก็ถ้าเพื่อนๆแวะมาที่ ตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ ด่านพรมแดนบ้านคลองลึก แล้วอยากจะมาลองสัมผัสนะครับ เผื่อจะได้ของแท้ จริงๆมันมีกองพะเนินเลย แต่ผมแบบเวลามันน้อยเกินไปนะ ถ้าแบบมีเวลาให้เลือกหน่อย เผลอๆได้ของดีเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว